สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่พูลวิลล่านะครับ ที่พัทยานะครับผม เป็นไงบ้างครับสุดยอดไหมครับ โอ้โห
นะ
มาทำอะไรครับวันนี้
ก่อนเราเดินทางมาตั้งแต่อุบลประมาณเที่ยงครับ
แล้ว
นั่งเครื่องบินมาครับ
แล้วไงครับ
นะครับถึงพัทยาหกโมงเย็นครับ
แล้วทำไมต่อครับ
แล้วก็เล่นน้ำครับ
แค่นี้
แล้วก็ถีบมึงลงน้ำ <laughs> ตู้
ตาม
แต่อยากโทรศัพท์มาลงนานผม
บ่ได้ต้องนำบ่ได้ต้องนำบ่ได้ เบิดประกันแล้ว
กูเมื่อย
สภาพครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ พัทยานะผมเราจะไปเกาะล้านกันนะ
ท่านเลยนะพี่สัมภาระรบกวนไว้ใต้ที่นั่งนะครับ เล้งรอบนี้กี่คน ยี่สิบสอง หัวเรือได้สองท่านนะครับ
เรากำลังจะขึ้นเรือกันนะครับ
หัวเรือได้สองท่านนะ ข้างคนขับนั่งได้นะครับ
ขึ้นคืนแล้ววันนี้ไม่ได้ไปไสอยู่ แล้วก็ถึงเกาะล้านแล้วนะครับ เดินทางประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับผมในการเดินทางมาที่เกาะล้าน สภาพก็คือ รุนระทึกมากเลย
ถอดชูชีพวางที่เบาะได้เลยนะพี่ เช็คสัมภาระและทรัพย์สินมีค่าเรียบร้อยด้วยนะก่อนขึ้นนะ
ครับ สถานที่แรกที่เราจะไปนะครับเกาะล้านนะครับผม น้ำเย็นดีนะ คือว่า สวยครับบรรยากาศสวย ครั้งแรกที่เราขี่รถรอบเกาะล้านนะครับ ดูแพนนะสวยนะ ขาวบู๊เลย
เออ
หาดบัวขาว
เดี๋ยวจะตัดคลิปลงลงกลุ่มนะ
ฮะ นั่นไปบ้างเอามากคนนักเลย
ถือเอา
เขาไปอยู่บอกว่าเขาพออยู่เขาบอกให้คนสื่ออยู่เขาบอกว่ากูบามึงลืมหาตังกล่องก่อน
ขากลับนะครับผมสภาพนะผมขากลับทุกคนนะครับ ดูสภาพแต่ละคนนะครับขากลับ
ชิวๆครับชิวๆอีกเยอะ
สภาพ
ทั้งวันยังได้ครับ
ทั้งวัน
อ่า
แบบจับไทยอ่ะ
น้ำทะเลเค็มมากเลย
สภาพแต่ละคนนะครับผม ทั้งวันนะครับวันนี้ นอนหรือยังครับวันนี้
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนตั้งแต่คืนนี้ต่ออีกค่ะ
น่าจะ
สู้ๆนะครับ
น่าจะเป็นโรคไตกันครับ
เป็นไงบ้างครับ
กลับบ้านกันค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะไปเล่นน้ำทะเลมา
เย้
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
กลับบ้านกันครับกลับบ้านกัน
เหนื่อยแล้ว
เอาอย่างนี้เอาเอาเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่เป็นไงบ้างครับคุณก๊อฟ
พวกนี้ไปโยน
คุณแคปเป็นไงบ้างครับ
อ่า ต่อได้ภูเก็ตเลยฮะ
สวัสดีครับวันนี้ เราก็มากินแบบระดับอ่าเรียกว่าอะไรวะระดับไฮโซนิดนึง แต่ว่า แต่ว่าเราใช้อะไรนะใช้อะไรนะก๊อฟเราใช้อะไรนะ
ไปเรื่องคนละครึ่ง
คนละ
คนละครึ่ง
อ๋อ แต่ว่าเราใช้คนละครึ่งนะครับ
สั่งคนนี้
เรามาทำอะไรแคมป์
มาใช้ปอตังเล่นเล่นครับ ปอตังลุงยุทธครับ
แล้ว
ก็คนละครึ่งครับ
แต่ เรามาทำอะไรที่นี่
มาใช้สิทธิ์ครับ
มากินแบบไอไฮโซที่ว่าใช้อะไรนะ
ใช้ขอตังลุงยุทธ
เจ๋วครับ
หอดแล้วบ่เนี่ย
นี่ล่ะ เอาบ่
นี่ล่ะ ว่าอยู่มันแมนบ่
ลงทุนมากเลยครับ อ้าวรถตู้คันนี้
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายของทริปนี้นะครับผม บ้านของแอมนะครับผม ตอนนี้เราก็เวลาประมาณเก้าโมงนะครับผม ตื่นแปดโมงนะครับ กำลังทยอยอาบน้ำกัน
นอนเก้าโมงตื่นแปดโมง
นอนเก้าโมงนะครับ ตื่นแปดโมง ครับผม เราจะมาดูเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเขา รู้สึกสดชื่นกันไหมครับ
นอนเก้าโมงตื่นแปดโมง
เริ่มจากคนแรกเลยครับผม นั่งอยู่ตรงนี้ครับ Say hi
สวัสดีค่ะ
สดชื่นหรือยังครับวันนี้
ไม่
ภาษาอีสานสดชื่นว่าอะไรนะ
ฮิตี ฮิตี
ปังแต่เช้าครับวันนี้แต่งหน้าแต่เช้าเลยนะครับแต่แต่งตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ เสร็จเสร็จหกโมงเย็นนะครับ
เอาไปหาว่าให้เกลือ
อ๋อที่สองครับที่สอง เป็นไงบ้างครับคุณแคมป์ รู้สึกสดชื่นหรือยังครับ
ฮิตี
นิติครับ
ไหวไหมครับวันนี้ไหวไหม
โอ้ชิวๆตื่นตั้งแต่ตีห้า
เราจะไปไหนกันต่อครับ จะไปไหนกันต่อเนี่ย
นี่เราจะไปเล่นสวนน้ำครับผม
อ๋อให้มันคุ้มเลยครับ อันนี้ยังไม่เสร็จจากสวนน้ำเลยนะครับผม
เราจะไปไหนต่อ
จะวนมาสวนน้ำเหมือนเดิม
ตีห้า
ตื่นต้องสะกิดนิดหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผม say hi ครับ say hi say hi กล้องหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นมารู้สึกสดชื่นไหมครับ เป็นยังไงครับ มันเป็นแบบโซ่ไม่เข่งใช่ไหมครับ
โซ่ไม่เข่ง
อ๋อ เป็นแบบ เป็นยังไงซิงซิงฮักใช่ไหมครับ
โซ่มันยังไม่เข่ง
อ๋อ
โซ่มันยาน
โซ่ย่าน เออสเตอร์รูดใช่ไหมครับ โอเคครับผม
ไปสัมภาษณ์ได้ในห้องน้ำสิ
นั่น
เดี๋ยวเราจะลองสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งนะครับผม หน้าห้องน้ำเลยนะครับ ออกมาคือแบบไม่ตั้งตัวเลยครับ อ่า คนนี้ดีกว่า สาวน้อยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะวันนี้คอยกระบมีสิเบานะคะนอกจากคำว่า
ฮิตีว่าอะไรครับ
สดชื่นค่ะ
สดชื่นโอเคครับภาษาอีสานก็ได้คำมาแล้ว
แล้วเรา แล้วเราก็อยากจะเต้นรำกับคนที่เราชอบเราบอกว่าขอเซิงแหน่
อ๋อ ขอเซิงแหน่
ขอเซิงแหน่เรามาเซิงกัน
อ๋อโอเค
เย็ดค่ะเย็ดค่ะ
โอเคครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึก
รู้สึกว่า
โซ่เข่งไหมหรือยังไง ตื่นขึ้นมา
รู้สึกว่า
โซ่ตึงไหมหรือแบบยันยาน
ไม่รู้สึกว่า เขาตัดหญ้าแต่เช้าเกิน
ใครใครตัดหญ้าครับ
เขาตัดหญ้าแต่ตีสาม เออเครื่องเดียวก็ได้
โอ้โห
โซ่เข่งแล้ว
นี่เราสองคนนี้
ตอนแรกมันปลูกกันอยู่
เออใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่านะครับสองคนนี้
ยังไม่ได้อีก
โอ้โหครับ
ถามอยู่กันถาม
ไหนอยู่ตอนนี้ตาดีเนี่ย
ไปอาบตอนนี้
แล้วเราจะไป เราจะไปดูอีกคนนึง
ก็อาบไปไป
สองวินะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อยากนอน
อยากนอนครับ
รู้สึก
สดชื่นไหมครับไม่สดชื่นไหมอ๋อไม่สดชื่น
ไม่
มาแล้วมามาลองแล้วลองแล้ว
อ่ารู้สึกยังไงบ้างครับตื่นขึ้นมา
สดชื่นครับ
ไม่ว่าอะไรครับสดชื่นภาษาภาษาอีสาน เราจะไปไหนกันต่อครับวันนี้
ไป อะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างวะ
ไปเลยแง่ไปเลยแง่เอ้เฮ้เอ้เฮ้
ครับผม เดี๋ยว เราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตปิดกล้องนะครับ เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
ทานไหนสวยนะ